โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ ชื่อยาย่านะคะ
ครับผม
จากคณะอักษรศาสตร์ค่ะสาขาสารสนเทศศึกษาค่ะ
ครับผมอ่าคำถามแรกเลยนะครับการอ่านสำคัญอย่างไร
การอ่านเหรอคะการอ่านสำคัญมากๆเลยค่ะสำคัญโดยการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีทำให้เรามีความรู้ในการที่จะใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะอีกทั้งก็ยังสร้างการเรียนรู้ใหม่ให้เราด้วยค่ะ
ครับผมปกติเนี่ยชอบอ่านหนังสือแนวไหนบ้างครับ
อืมส่วนตัวเหรอคะส่วนตัวจะชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับความเป็นความหมายของหาการหาความหมายของชีวิตแล้วก็เกี่ยวกับสิทธิความเท่าเทียมทางเพศแล้วก็อ่านหนังสือแนวนิยายรักค่ะ
ครับผมอ่าลองแนะนำนิดหนึ่งได้ไหมว่าหนังสือของใครชื่อนักเขียนที่เราพูดถึงอ่ะอย่างแนวปรัชญาคือใครนิยายรักที่เราชอบอ่านคือใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมส่วนตัวไม่ได้อ่านเป็นนิยายที่เจาะจงเป็นคนเป็นคนนะคะแต่ว่าบอกเป็นเล่มแทนได้ไหมคะถ้าเป็นเล่มนะคะถ้าเป็นนิยายที่แนวแบบ
ได้ครับ
แอล จี บี ที คิว ที่ตราตรึงในใจที่สุดน่าจะเป็น Call Me by Your Name ค่ะมันให้มากกว่าความเป็น แอล จี บี ที มันให้ในเรื่องอาร์ตเรื่องอักษรศาสตร์มากขึ้นค่ะแล้วก็ถ้าเป็นแนวเฟมินิสต์ส่วนตัวถ้าชอบเท่าที่อ่านมาเนี่ยชอบงานของ Truman Capote ค่ะชื่อเรื่องว่า Breakfast at Tiffany ค่ะ
โดยปกติเนี่ยที่เรียนอักษรเนี่ยจำเป็นต้องอ่านหนังสือเยอะอยู่แล้วหรือเปล่า
อืมจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะแล้วแต่ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่รักการอ่านมากๆขนาดนั้น
ได้ครับปกติซื้อหนังสือเล่มไหมครับซื้อจากที่ไหนลองเล่าให้ฟัง
ซื้อหนังสือซื้อค่ะซื้อจากอ่าพวกมหกรรมหนังสือแล้วก็ซื้อในร้านหนังสือค่ะ
อ่ะก็คือเดินร้านหนังสือทั่วไปด้วยในอิน
ใช่ค่ะถ้าเจอเล่มถูกใจก็ซื้อเลยค่ะ
ได้ครับขอถามนิดนึงคิดว่าสำหรับเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยราคาหนังสือเนี่ยแพงไหม
อืมส่วนตัวคิดว่าแพงระดับแพงมากๆเลยค่ะที่ทำให้คนไทยเนี่ยไม่ค่อยจะอ่านหนังสือกันมากขึ้นหนูคิดว่าในฐานะที่หนูก็เรียนสารสนเทศศึกษาแล้วก็เรียนบรรณรัฐศาสตร์นะคะทางประเทศของเราเนี่ยควรจะพัฒนาเรื่องแหล่งเรียนรู้และด้านห้องสมุดให้มากขึ้นค่ะแล้วก็มีการจัดการหนังสือให้เข้าถึงให้ผู้คนได้มากเพราะว่าหนังสือแพงมาก
ครับผมอ่าคำถามสุดท้ายพี่เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือให้พี่อ่านเล่มหนึ่งวันเนี้ยเล่มที่เราเพิ่งอ่านจบอ่ะอ่า
ถ้าเล่มที่เพิ่งอ่านจบก็ยังจำไม่ได้เลยว่าเล่มไหนอะค่ะแต่ก็อยากจะแนะนำเล่มที่แนะนำวันนี้ก็อย่างคุณ The Death of Ivan Ilyich อันนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นถึงสัจธรรมในชีวิตมากขึ้นว่าแบบคนเราตายคนเราถึงแม้จะสูงส่งแค่ไหนก็ตายไปก็เหมือนกันค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ